โอ้โห มันหักเลย ทำยังไงอะ ทั้งหักทั้งฉีกอะ ลมแรงอะ แล้วมันจะปลิว ถ้าเกิดมันหักปลิวลงมาตีหน้าต่างทำไงเนี่ย โห น่ากลัวจังเลย โอ้โห อืม โอ้ หน้าต่างประตูบ้านเรามันเป็นกระจกด้วยนะเนี่ย ถ้าทำยังไงเราก็ไม่กล้า กล้าไปหมุน ต้องเรียกลูกแล้ว โอ้ มันเป็นกระจกอะ นะ มันไปติดอยู่ตรงนั้นนะ โอ้ ฉีกขาดหมดแล้ว คนอื่นเขาพับม้วนขึ้น สูงอ่ะ อ่ะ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  อ่ะ โอ้ ต้องเรียกลูกมาดู โอ้ ตายละ อันตะลมไม่เคยเป็นอย่างนี้ มันมาเป็นพักๆ โอ้ แย่เลย